สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม SA LEN กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาทำเออ <laughs> มาทำสิ่งที่ไม่ค่อยอยากจะทำสักเท่าไหร่นะทุกคนแต่ว่า อ่าก็ผมก็น่าจะต้องทำจริงๆแหละทุกคนเนาะเออโอเค โอเคก็คือเอลซ่าของผมเนี่ยทุกคนมันบวกสิบสี่อ่ะผมอยากให้มัน max เร็วๆอ่ะทุกคนผมต้องทำไงเนี่ยคือหอคอยผมไต่แล้วนะเออผมไต่เอากบดำมายัดแล้วนะทุกคน แล้วก็เออพาสเนี่ยผมก็เล่นแล้วนะครบสามสิบแล้วทุกคนก็ได้มาแล้วนะเหลือแค่เติมตรงเนี้ยได้อีกตัวหนึ่งก็เออไว้วันหลังแล้วกันไว้ตอนมีตังค์แล้วกันทุกคนเออก็ตอนนี้ไม่รู้จะหากบดำจากไหนแล้วทุกคนก็สลับตรงนี้ก็ได้แล้วนะทุกคนดูดิอ่ะเหลือแค่เกรย์กับลูซี่ซึ่งไม่น่าจะได้หรอกเนาะเออคือผมหมดหนทางในการหามากเลยนะคือรีห้องกระดานอ่ะคือมันก็แทบจะไม่ออกกระดานที่เป็นแร่ม่วงเลยทุกคนอ่ะส่วนใหญ่ก็ออกกระดานอะไรไม่รู้เออวันนี้ดวงดีหน่อยได้กระดานเอ้ยกระดานอะไรกระดานเออแร่กลางแล้วก็ได้กบดำนะซึ่งคือกบดำตัวเนี้ยคือเป็นตัวแรกในรอบเจ็ดวันนะทุกคนเออในรอบหนึ่งอาทิตย์ก็ว่าได้เลยแหละมันเพิ่งมานะเออแล้วกบตอนนี้ผมยัดไปสูงสุดได้สิบสี่นะทุกคน ก็ เออวันนี้ผมจะมาทำเรื่องที่ ก็ต้องขอโทษขออภัยทุกท่านที่ เป็น เอฟ ซี สายดองรูบี้ของผมนะเออด้วยความที่ตู้นี้ผมก็แอบเล็งๆไว้แต่ว่าผมจะไม่ได้สุ่มสองร้อยนะทุกคนเพราะว่านี่นี่น่าจะเป็นหนทางเดียวสำหรับการหากบดำของผมนะคือมันเก้าสิบห้าแล้วอีกแค่ห้านะมันจะหนึ่งร้อยแล้วทุกคนก็ แปลว่าผมต้องเสียรูบี้ให้กับกาชาห้าสิบรูบี้นะเออห้าสิบรูบี้ห้าสิบรูบี้นะทุกคนแต่ว่าคือตัวละครผมก็ไม่อยากได้แล้วไงเออถ้าสุ่มห้าสิบตัวละครก็ได้แต่ว่าผมไม่อยากได้แล้วไง <laughs> ก็ งั้นเรามาลุ้นเกียร์กันดีกว่าเนาะเออซึ่งมันแค่สี่สิบรูบี้อ่ะทุกคน อ่ะผมต้องขออภัยล่วงหน้าสำหรับ เอฟ ซี เออหรือว่า ทุกคนที่เออดูคลิปดองรูบี้ของผมนะเออแต่ว่าผมน่าจะสุ่มครั้งนี้ครั้งสุดท้ายของเดือนนี้แล้วนะทุกคนเออเดือนนี้ผมจะไม่สุ่มแล้วนะเออผมสัญญานะ <laughs> ผมสัญญาแล้วเดือนนี้ผมจะสุ่มเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะสำหรับสี่สิบรูบี้สองครั้งนะเออขอหน่อยละกันเนาะเออถ้าเกิดมันบังเอิญออกผ้าพันคอมานี่คือเจสสิก้าผมจะก๊อตมากเลยนะเออแต่ว่า น่าจะเป็นโอกาสที่ริบหรี่มากเลยทุกคนอ่ะแต่ว่าไม่ไม่ใช่ประเด็นหลักนะผมเออหลักๆผมแค่ต้องการห้าสิบเออไม่ใช่ห้าสิบเขาเรียกว่าต้องการห้าแต้มนะเออเอามาอันนั้นนะครับผมเอามาอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออเอามาเปิดกบเออ <laughs> คือหายไปแล้วนะสี่สิบรูบี้เออผมผมต้องขออภัยก่อนเลยนะครับผมเออคือผมไม่สามารถลังไว้ได้นะคือด้วยความที่ผมอยากให้เอลซ่ามันแม็กเร็วๆไงทุกคนเออจะเอาไปรีห้องกระดานก็ได้นะแต่ว่า อืมไม่ดีกว่าเออไม่รีดีกว่าเออเอามาเปิดหาตรงนี้ดีกว่า ก็ เก้าสิบเก้าแล้วนะทุกคนอ่ะอีกครั้งสุดท้ายนะ อ่ะครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วทุกคนอ่ะ มาผมว่ามันก็ไม่น่าจะได้เลยเนาะเออใครจะไปสุ่มได้สี่สิบ ruby ได้เกียร์เจ็ดดาวนะทุกคนเออโอกาสมันน้อยมากนั่นก็นั่นแหละครับทุกคนเออห้าดาวนะก็ทำใจได้แล้วนะเพราะว่า เออถ้าเกิดผมสุ่มไม่ได้กบอะทุกคนคือผมเสีย ruby ฟรีเลยนะเออเสียคะแนนกบฟรีด้วยทุกคนอะถ้าเกิดกบแดงออก ออกมานี่ผมร้องนะเออไม่เอากบแดงนะเอากบ ultra นะผมอ่ะมันจะการันตีกบแปดดาวหนึ่งตัวนะแต่ว่าเราต้องไปลุ้นเอาเองว่าจะได้กบดำหรือกบแดงนะเออแต่ผมว่าโอกาสที่มันจะออกกบแดงอ่ะมาก <laughs> มากๆเอออาจจะได้กบแดงแทนนะ ก็ผมก็เห็นบางคนสุ่มได้แบบทั้งกบแดงกบดำแบบหลายตัวเลยนะเออโอ้โหไม่ได้อะทุกคนสองตัวแล้วนะ ตัวที่สามโอ้โห ตัวที่สี่ ยังนะตัวที่ห้าเอ้ยได้มาตัวหนึ่งแล้วทุกคนตัวที่หกสองตัวไหนโอ้โหได้แค่ตัวเดียวนะ เออถือว่า อืมถือว่าเป็นไปตามเป้าหมายนะ ก็ได้มาตัวหนึ่งอ่ะอัพเลยละกัน ตอนนี้บวกสิบสี่นะผมบวกอีกตัวหนึ่งก็เป็นสิบห้านะเออถือว่าอืมผมไม่ผิดหวังนะสุ่มไปแปดสิบ ruby ใช่ไหมเออสุ่มไปแปดสิบ ruby ได้เออกบดำมาตัวหนึ่งนะเออแต่ก็ อืมไม่อยากเสีย ruby อะทุกคนแต่มันมันก็ต้องอย่างนั้นอะเออถ้าเกิดผมไม่ทำผมก็ เอลซ่าผมก็จะไม่ max สักทีนะทุกคนเออ <laughs> คือวันนี้คือไม่ค่อยอยากจะเสีย ruby แต่ว่าไม่เป็นไรเออมาจบเขาเรียกว่าอะไร เออมาสุ่มกาชาสิ้นเดือนละกันเขาเรียกว่าอะไรนะเออเออครั้งสุดท้ายของเดือนนี้ละกันสำหรับการสุ่มกาชานะ <laughs> สำหรับการสุ่มกาชานะครับผม อ่ะก็ตอนนี้บวกสิบห้าแล้วนะทุกคนมีอยู่ยี่สิบ ruby อ่ะเออสักหน่อยไหม <laughs> สักหน่อยไหมสักสองทีไหมอ่ะสองทีนะทุกคนผมจะเอาแค่สองทีนะเออเอาแค่สองทีนะ อ่ะก็ สองทีนะครับผมอยากได้เป็นแร่ช่องกลางอ่ะไม่ใช่ช่องกลางเขาเรียกว่าช่องท้ายนะเออช่องท้ายกับช่องกลางแต่ว่า โอ้โหมันไม่คุ้มอ่ะเออ แม่ไม่น่าเลยนะโอ้โหโคตรไม่คุ้มเลยทุกคนโอ้โห <laughs> เหมือนกันเป๊ะ ยี่สิบ ruby ผมไปแล้วนะเออผมไม่สุ่มแล้วนะเออไม่เอาละทุกคนเออไม่เล่นละกระดานนี้ก็ออกดีกว่าเออแค่นี้แหละทุกคนวันนี้มาเสียหนึ่งร้อย ruby นะผมเพื่อกบดำตัวเดียวนะเออยัดให้เอลซ่าแล้วทุกคนอ่ะผมก็จะพยายาม หาอีกห้าตัวเออเร็วๆนะหนึ่งเลยมาจากพาร์ทนะผม อีกสี่นี้ไม่รู้นะทุกคนเอออีกสี่ก็ เออก็ไว้อย่างนั้นเลยนะเออโอเคประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับก็ต่อจากคลิปเออเมื่อกี้เลยนะผมก็คือ คือตอนแรกผมก็อันนั้นแหละทุกคนเออปิดคลิปคลิปมันก็สั้นไปนะครับผมเออแค่ห้านาทีกว่านะก็มาอัดเพิ่มดีกว่านะครับผมอ่ามาเล่น พี วี พี กันสักหน่อยละกันเออมาเล่น พี วี พี ให้คนดูเออละกันนะเออมาเล่น พี วี พี ให้คนดูดูละกันโอเคก็ผมมีอยู่แปดขนนกนะครับผมเออก็คือ คือผมก็พยายามเตือนทุกคนว่า เออพยายามอย่ามือลั่นนะครับผมเออแบบสู้ๆนะเออพยายามดองให้ได้มากที่สุดนะผมแต่กลับเป็นผมเองนะที่มือลั่นอ่ะทุกคนเออ <laughs> คือก็ นั่นแหละครับทุกคนเนาะเออ ก็อย่าเอาผมเป็นแบบอย่างนะไม่ดีนะครับผมเออจะดองทั้งทีก็อย่ามือลั่นนะทุกคนอ่ะผมก็คิดว่า น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายของการมือลั่นของผมแล้วแหละเนาะเออผมไม่น่าจะมือลั่นอีกแล้วแหละเออหวังว่านะหวังว่าผมจะทำได้นะทุกคนอ่ะ ผมก็จะพยายามไม่มือลั่นอีกละกันเนาะเออก็ประมาณนี้นะครับผมอ่ะอู้ทำไมมันรู้สึกแหลกๆเนี่ยโอเคโอเค ก็เอลซ่าของผมนะบวกสิบห้าใช่ไหมเออใช่แล้วนะ ก็ผมอยากให้มัน max มากเขาเรียกว่าอะไรอยากให้มัน max เร็วๆมากเลยนะเออคือไม่รู้ว่ามันจะ max ตอนไหนอะทุกคนหวังว่าเดือนนี้ผมน่าจะทำ max ได้นะเออเพราะว่าวันนี้มันก็วันที่เท่าไหร่แล้วอะสิบ สิบเก้าแล้วทุกคนก็คือโอ้โห ก็นั่นแหละครับเอออยากให้มัน max มากเลยนะเออด้วยความที่เราโลภ อยากอะไรให้มัน max เร็วๆไงเออเสีย ruby ไปเลยใช่ไหมล่ะเออ <laughs> แต่ว่าก็ ถือว่าโอเคอยู่นะเออผมถือว่าคุ้มอยู่นะเพราะว่าได้กบดำมันตัวหนึ่งเนาะเออก็ก็ถือว่าดีอยู่นะครับผมอ่ะ ก็พยายามหากันต่อไปนะสำหรับกบดำอีกห้าตัวนะครับผมเออ โอเคก็เพื่อนๆดอง ruby กันได้เท่าไหร่แล้วนะครับผมอ่ะก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะผมเออส่วนผมก็ไม่ได้ดองนะเออมือลั่น <laughs> เออ ruby ลดเลยนะทุกคนเออจากที่แบบ ruby จะเพิ่มนะเออลดมาแปดสิบเลยนะแต่ว่าไม่เป็นไรนะผมเออก็นั่นแหละครับ <laughs> โอเค ผมก็จะพยายามดองให้ได้เยอะที่สุดนะทุกคนเออพยายามจะไม่มือลั่นละกันเออผมคิดว่าครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายของการมือลั่นในซีรีส์นี้แล้วแหละทุกคนเนาะเออผมจะไม่สุ่มแล้วนะส่วน collabo เดือนธันวาจะเอาไงดีผมคิดว่า สำหรับคนที่ต้องการเกียร์คริสต์มาสมากๆนะผมแนะนำให้ใช้ตั๋วกาชาสุ่มนะผมสำหรับ collabo เดือนธันวาคมนะครับผมเออส่วนเดือนหน้าเนี้ย ผมว่าใช้ตั๋วเหมือนเดิมอ่ะทุกคนถ้ามีแสงมืดมานะแนะนำให้ใช้ตั๋วเปิดถ้าเราอยากได้นะทุกคนแต่ถ้าเกิดเราอยากข้ามก็ข้ามได้นะผมเออข้ามแล้วก็ดองตั๋วกาชาไป collabo ก็ได้นะครับผมเออ collabo ตุลานะเออไม่จำเป็นต้อง เออมือลั่นเหมือนผมก็ได้นะทุกคนก็ก็แล้วแต่ทุกคนจัดสรรเลยนะครับผมเออทรัพยากรของเรานะคือบางคนก็ไม่ได้ต้องการคริสต์มาสอะไรขนาดนั้นไงเออก็มีบ้างเล็กน้อยต้องการแค่นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออก็แบ่งเปิดละกันนะครับผมเออเปิดสักนิดนึงหรือบางคนก็มีเกียร์คริสต์มาสเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออก็ไม่ต้องการเปิดเก็บไปสุ่มอย่างอื่นก็ก็แล้วแต่เออทีมของแต่ละคนเลยนะผมอ่าส่วนทีมผมนี้ต้องการมากเลยนะเออเกียร์คริสต์มาสเนี่ยทุกคนอ่าผมว่าจะดองสัก สามพัน ruby นะไม่รู้จะถึงไหมเนี่ยทุกคนเออยังไม่ถึงไหนก็หายไปแปดสิบแล้วนะ <laughs> เออก็มาลุ้นกันนะว่าถ้าเกิดเดือนธันวาคมคริสต์มาสมาผมจะมี ruby ถึง สามพัน ruby ไหมนะเออทุกคนก็เอาใจช่วยผมด้วยนะครับผมเอออ่ะผมก็จะไม่มือลั่นอีกแล้วนะเออผมสัญญากับตัวเองแล้วนะผมจะมือไม่มือลั่นอีกแล้วนะทุกคนอ่ะ ก็ มาเล่น พี วี พี กันเออถึงไหนแล้วเนี่ยทุกคนโอ้โหโดนรัวๆเลยนะโอ้โห โดนเนี่ยเออรูเดียสกับเอลิสเนี่ยโหดมากดูดิโอ้โหไม่ได้ปล่อยเลยนะเออแพ้อีกแล้วทุกคนรู้สึกแพ้สองตาแล้วเนี่ยใช่ไหม เออทำไมมันเจอแต่ทีมโหดๆเนี่ยทุกคนเฮ้ยลีกเพชรหนึ่งเองนะเนี่ยวันนี้วันอะไรนะวันอังคารนะผมเอ้ยวันพุธวันพุธวันนี้วันพุธนะ เออก็แพ้ยับเลยนะทุกคน มาเจอทีมนี้โอเคมีโบบินนะเออผมต้องใช้ ทีมสองนะครับผมมาก็ใส่การบินไปสองตัวเลยนะเออเพื่อความ <laughs> ปลอดภัยนะครับผมเออจะไม่โดนอัดป้อมนะเขาเรียกว่าอะไรจะไม่โดนตัวบินตุ๋ยบ้านนะครับผมอ่ะก็ประมาณนั้นนะจัดตัวการบินมาสองตัวนะครับผมอ่ะ แต่ภาคพื้นเราจะอ่อนลงนะเพราะว่าเราเสียสล็อตในการใส่ ranger ไปสองที่นั่งแล้วไงทุกคนเออแต่ไม่เป็นไรนะผมอ่ะ ก็หวังว่าจะการบินได้นะเอาจริงผมใช้แค่เออเซลลี่หมากรุกตัวเดียวก็พอแล้วนะแต่ว่าคือบางทีผมเจอหม้อบินด้วยไงผมก็เลยติดมาอย่างนี้นะทุกคนก็ไม่ได้เอาออกเนาะก็ไม่เป็นไรนะขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจเอาออกนั่นแหละไม่ใช่เลยนะทุกคนอ่ะก็ชนะง่ายขึ้นเลยนะครับผมอ๋อเป็นไงล่ะเออเมื่อกี้แพ้สองตานะเออตานี้ชนะได้ก็ถือว่ากู้สถานการณ์ได้ดีนะครับผมเออถ้าเกิดแพ้ยับนี่ไม่ใช่แล้วนะทุกคน อ่ะอีกเกมนึงนะครับผมเกมสุดท้ายนะเออทุกคนอ่ะผมก็ ฉีดวัคซีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะก็เป็นทางโรงเรียนนะผมเออเป็นไฟเซอร์กับทางโรงเรียนนะเออก็ตื่นเต้นมากเลยนะผมตอนที่ผม กำลังจะฉีดนะเออก็เพื่อนๆฉีดวัคซีนกันหรือยังก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันพูดคุยกันนะหรือว่าบางคนไม่ฉีดก็เออมาพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะผมเออผมก็เรียนอยู่นะผมอ่าตอนนี้ก็อยู่ในระดับชั้นประมาณมห้านะผมเออผมเรียนสายอาชีพนะเออก็ก็ถ้าเทียบก็ประมาณมห้านั่นแหละทุกคนนะเออก็ใกล้จะมหกแล้วโอ้โหคือ เออก็มาไกลพอสมควรนะถือว่าแก่ขึ้นอีก ปีหนึ่งละกันทุกคนเนาะเออใครที่ ฉีดวัคซีนกันแล้วก็มาพูดคุยกันได้นะผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เล่นเกมเนี้ยเออก็ก็ยังเรียนอยู่นะหรือหลายๆคนก็อาจจะ เออยังอยู่แบบประถมมัธยมหรือไม่ก็ทำงานกันแล้วนะเออแต่ผมเชื่อว่าคนที่ดูช่องผมเนี่ยเออน่าจะมีอยู่แหละบางส่วนที่ยังเรียนอยู่นะผมอาก็สามารถมาพูดคุยกันนะได้นะว่าฉีดแล้วเป็นยังไงบ้างนะหรือว่ายังไม่ได้ฉีดนะผมเออส่วนตัวผมก็เพิ่งฉีดไปเข็มแรกนะก็ ก็ไม่มีอาการอะไรนะผมเออก็ถือว่าโอเคอยู่นะเออตอนจะฉีดนี่เสียวๆอยู่นะทุกคนเออทุกอย่างมันผ่านไปเร็วมากเลยนะลุกจากเก้าอี้ปุ๊บคือ รวดเลยทุกคนเออเช็คเอกสารปุ๊บฉีดเลยนะเออคือโอ้โหแต่ก็ยังดีนะผมที่ไม่มีอาการอะไรนะเออก็เพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างก็มาพูดคุยกันได้นะครับผมเออมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ อ่าก็ที่จริงมันก็เพลียอยู่แหละทุกคน สองสาม วันที่เออหลังจากนั้นนะแต่ว่าผมก็ไม่เป็นอะไรมากนะผมเออแค่แบบ อาการเพลียนิดหน่อยแล้วก็ปวดแขนนิดหน่อยนะผมเออแพ้อ่อนๆนะก็ไม่ได้มีอะไรมากนะผมอ่า โอเค ก็น่าจะชนะอยู่นะครับผมเกมนี้นะ เออชนะแน่นอนแหละ โอ้โห เห็นป้อม happy ละ นึกถึง เออ Ranger Pass เลยนะทุกคน ผมยังไม่ได้เติมเลยอะเออ หวังว่า ผมว่าจะเติมอยู่นะ ก็ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักค่อยเติมแล้วกัน เออ <laughs> เออ ขอหางบก่อนนะ เออ ขอหาตังค์ก่อนทุกคน ก็นี่นะผม Ranger Pass นะ เออ ก็ขาดอีก เขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่ขาดดิ เขาเรียกว่ายังไม่ได้รับนะครับผม เออ เพราะว่ายังไม่ได้เติมไงเนาะ อ่ะ มาเปิดกล่องนี้หน่อยละกันทุกคน ไหนๆก็ไหนๆนะ ตัวกาชา โอ้โห เพชรกิวนะ เออ ประมาณนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะ อ่า ก็มา มือลั่นให้ท่านผู้ชมดูนะครับผม เออ ก็คือเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำตามนะสำหรับ สายดองรูบี้ไปคริสต์มาสนะ เออ สำหรับสายดองนี่ไม่ควรทำตามคลิปนี้เลยนะทุกคน เออ แต่ว่าผมก็ทำไปแล้วนะผม เออ ผมก็ไม่เสียใจนะ โอเค สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณแค่นี้แหละครับเนาะ เออ เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้าผม สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ